สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพก็เหมือนเดิมเหมือนเคยนะครับบุญรวีก็มานั่งกับปุกลุกอยู่ตรงนี้ ก็เป็นประจำทุกวันในรายการ ข่าวทะลุไมค์ ข่าวทะลุไมค์วันนี้เป็นวันพฤหัสบดีครับตรงกับวันที่หนึ่งเมษายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ก็เป็นวันแรกของการเริ่มต้นเดือนใหม่เป็นเดือนที่ร้อนแรงเป็นเดือนแห่งอะไรล่ะเขาเรียกว่าเป็นเดือนแห่งวันสงกรานต์ที่จะมีประเพณีสงกรานต์ประเพณีไทยปีใหม่ไทยก็ว่ากันในวันที่สิบสามเมษายน แต่วันนี้ต้นเดือนแต่ว่ามันร้อนจริงๆร้อนแรงจริงๆการเมืองก็ร้อนแรงครับ การเมืองก็ร้อนแรงอ่ะล้อมวงเข้ามาล้อมวงเข้ามาจะคุยให้ฟังกัน วันนี้ขึ้นหัวข่าวอย่างนี้ ขึ้นหัวข่าวอย่างนี้ แผนจับธนาธรยัดคุกมาตราหนึ่งหนึ่งสอง มาถึงตัวพ่อประชาธิปไตยแล้วล่ะครับ คือเขาล้อมหน้าล้อมหลังมานาน จะเอายังไงล้อมหน้าล้อมหลังมานาน จับไม่มั่นคันไม่ตาย คือไม่พลาดสักที ในที่สุด ก็วิ่งเข้ากรงเขาได้ คือเขาพยายามจะกำจัดธนาธร พยายามหลายครั้งหลายคราวแต่คราวนี้ไม่พ้นครับ ไม่พ้นก็เลย โดนข้อหามาตราหนึ่งหนึ่งสอง ซึ่งเป็นข้อหายอดฮิตติดอันดับอยู่ในตอนนี้ คุณธนาธรเนี่ยนะครับ เราต้องเข้าใจ ถ้าท่านไม่เข้าใจ ท่านก็ยังคิดว่าคุณธนาธรเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ แต่สิ่งที่ผมเห็นตั้งแต่วันแรก ผมเห็นตั้งแต่วันแรกคุณธนาธรเนี่ยคุณธนาธรเนี่ยผมเคยพูดครับ ผมเคยพูดแล้วผมบอกว่าคุณธนาธรเนี่ยเปรียบเสมือนเจ้าชายสิทธัตถะ กลับชาติมาเกิด เสียสละทรัพย์สลิงคารทั้งหมด บริหารไทยซัมมิตเนี่ยมีรายได้ปีละเกือบหมื่นล้าน ทิ้งทั้งหมด ออกมาช่วยเหลือประชาชน ผมปรบมือให้ ผมปรบมือให้ว่าคนอย่างนี้ไม่ได้เข้ามาโกง เอาความคิดความอ่านอยากเข้ามาทำหน้าที่ ให้พี่น้องประชาชนที่กำลังทุกข์ยาก จนทำให้เสียงของพรรคอนาคตใหม่ที่ธนาธรตั้งขึ้นมา ได้ถึงแปดสิบเจ็ดเสียง แปดสิบเจ็ดเสียงครับ ห้าสิบเสียงเป็นสสเป็นสสเขตขออภัยสามสิบเสียงเป็นสสเขต ห้าสิบห้า ห้าสิบแปดเสียงห้าสิบเจ็ดเสียงเป็นสสบัญชีรายชื่อ แต่โดนสูตรพิสดารตัดไปเจ็ดเสียงก็เหลือห้าสิบ ห้าสิบบวกกับสสเขตอีกสามสิบเป็นแปดสิบครับ ไอ้ที่โดนตัดนะเขาก็ได้คะแนน เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน คะแนนตาม ตามกฎตามกติกาของรัฐธรรมนูญที่เขาเรียกว่า เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าเป็นคะแนนพึงมี ในรัฐธรรมนูญเรียกว่าคะแนนพึงมี แต่เผอิญเนี่ยประยุทธ์เสียงมันปริ่มน้ำ ถ้าไม่ตัดอนาคตใหม่ไปเจ็ดคนไม่มีทางชนะ พรรคเพื่อไทย ถึงตัดไปแล้วเอามาผสมแล้วไปโยนให้พรรคเล็กๆพรรคที่มี สามหมื่น คะแนน สี่หมื่น คะแนนเอาไปรวมกันยังได้แค่สองร้อยห้าสิบสามคะแนน สองร้อยห้าสิบสามเสียง รวมจากพรรคอื่นด้วย รวมจากพรรคอื่นด้วยครับ แต่จริงๆแล้วในการเลือกตั้ง ยี่สิบสี่ มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เนี่ย พรรคที่ได้เสียงข้างมากก็คือเพื่อไทย เมื่อเขาเป็นพรรคข้างมากเนี่ยได้เสียงข้างมากสสข้างมากก็ควรจะมีมารยาทให้เพื่อไทยจัด ตั้งรัฐบาล เพื่อไทยจัดตั้งรัฐบาลก็ต้องมีคุณหญิงสุดารัตน์เป็นแคนดิเดตนายก แต่เผอิญไปชิงจัดตั้งรัฐบาลซะก่อน ไปชิงจัดตั้งไปคว้าประชาธิปัตย์มาไปคว้าภูมิใจไทยมาแล้วรวมกันได้ห้าสิบสามคน รวมกันได้ขออภัยรวมกันได้สองร้อยห้าสิบสามคน เกินกึ่งหนึ่งมานิดเดียวครับ ก็ดันทุลังไป ดันทุลังไปจนยกมือให้ประยุทธ์เป็นนายก ประชุมร่วมรัฐสภา วุฒิสมาชิกที่เขาตั้งขึ้นมาเองโดยสามปอเนี่ยสองร้อยห้าสิบ เสียงจากพี่น้องประชาชนเนี่ยสองร้อยห้าสิบสาม ประธานสภาหนึ่งรองประธานสภาสองไม่ออกเสียง เป็นสสสองร้อยห้าสิบสวสองร้อยสิบรวมกันเป็นห้าร้อยเขาถึงเรียกว่าไอ้รัฐบาลห้าร้อยไง นี่คือความเป็นมาเป็นไปที่เล่าให้ฟัง คุณธนาธรเขาก็ทำการเมืองแบบสร้างสรรค์ แต่เผอิญ เผอิญทำตัวเด่นมันก็เป็นภัย มันก็เป็นภัย เมืองไทยเนี่ยบางทีกฎบัตรกฎหมายเนี่ย มันพลิ้วได้ มันพลิ้วได้คนทำผิด คนทำผิดบางทีก็ไม่ติดคุก ไม่ติดคุก ฉะนั้นศัตรูหมายเลขหนึ่งเขาเปรียบว่าเป็นปีศาจเหมือนกับทักษิณ ปีศาจหมายเลขหนึ่งทักษิณนี่ออกไปแล้ว ปีศาจตัวที่สองธนาธร คนที่พูดเขาชื่อเทพเทือก เขากลัวมากเขาก็เลยบอกเขาต้องเหนื่อยอีกแล้วต้องมากำจัดปีศาจตัวที่สอง ผมถามว่าปีศาจอะไรวะ เขาไปแสดงความเป็นผีแสดงความ ทุเรศทุลังอะไรที่ไหนเขามีแต่สร้างสรรค์ มีแต่ให้ความคิดความอ่านกับประชาชน มีแต่ มีแต่ระบอบประชาธิปไตยที่เขาหยิบยื่นว่ามันจะต้องเป็นสากลประชาธิปไตย ทุกคนเห็นทุกคนดูทุกคนรู้เขาเอาชนะจิตใจคนรุ่นใหม่ได้ เขาจึงได้คะแนนมาท่วมท้นถึงหกล้านกว่าเสียง นี่คือธนาธร แล้วหลังจากนั้นก็ถูกกำจัด ถูกกำจัด คดีหุ้นสื่อ เห็นไหมล่ะครับ ทั้งหมดทั้งฝ่ายรัฐบาลฝ่ายค้านฟ้องไปหกสิบสี่คนพ้นหมดไม่มีใครโดนแต่ธนาธรโดนคนเดียว หาว่าขัดรัฐธรรมนูญ มาตราเก้าสิบแปดวงเล็บสาม แล้วยังมีคดีที่มีโทษอาญาสามปีถึงสิบแปดปีคดีปล่อยเงินกู้ให้กับพรรคอนาคตใหม่หนึ่งร้อยเก้าสิบสองล้านกว่าบาท กกต.เขาสั่งดำเนินคดีอาญาสิบสามกรรมไอ้สิบห้ากรรมการบริหารพรรค นี่ จะต้องเจอคุกอีกห้าปีและปรับอีกคนละแสน นี่เรื่องอยู่ที่ศาล กำลังส่งศาลอัยการ เขาเล่นกันเป็นละลอกอย่างนี้ครับ และที่ฮือฮาที่สุดคือคือเมื่อวานซืน และเมื่อวานนี้วิพากษ์วิจารณ์กันมากมายก่ายกอง คดีอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสองที่ ดี อี เอส เป็นเจ้าภาพ คุณธนาธรไปไลฟ์สดพาดพิงสถาบันเขาว่างั้น นายพุทธิพงษ์ปุณณกันต์ตอนนั้นเป็นรัฐมนตรีดิจิทัล ให้คนไปแจ้งความ แจ้งความจับคุณธนาธร ว่ามีความผิดมาตราหนึ่งหนึ่งสองคือเกี่ยวกับสถาบันและพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์ หมอวรงค์ก็ไปฟ้องซ้ำ ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมันเป็นทฤษฎีสมคบคิด เรื่องคุณธนาธรไปพูดเรื่องวัคซีนเนี่ยทำให้ประยุทธ์เขาโกรธมาก เขาโกรธมาก หลังจากนั้นก็มีคดีอีกไปจัดม็อบเขาบอกว่าเฮ้ยไปจัดม็อบที่ปทุมวันแฟลตม็อบเนี่ย มึงไปจัดใกล้พระราชวังสระปทุมไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนี่ก็มีความผิด ก็ไปมอบตัวกันแล้วคนที่มีความผิดหลายคนอาจารย์ปิยบุตรคุณพันนิกาคุณช่อคุณพิธาหัวหน้าพรรคก้าวไกลและเพนกวิน และอีกหลายคนที่มีความผิด อย่างเมื่อวานเนี่ย เมื่อวานเนี่ยผมจะรายงานตามข่าวนะครับอ่านให้ฟัง ตำรวจแจ้งข้อหาธนาธรกระทำผิดมาตราหนึ่งหนึ่งสองกรณีไลฟ์สดวิพากษ์วิจารณ์วัคซีน นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ ประธานคณะก้าวหน้าพร้อมด้วยทนายความ เข้ารับทราบข้อกล่าวหาตามหมายเรียกของสถานีตำรวจนครบาลนางเลิ้ง ในข้อหากระทำความผิดมาตราหนึ่งหนึ่งสองกรณีไลฟ์เฟซบุ๊กบรรยายหัวข้อ วัคซีนพระราชทานใครได้ใครเสีย วิจารณ์การจัดหาวัคซีนโควิด สิบเก้า ของรัฐบาลที่มีความล่าช้าและตั้งข้อสังเกตการถ่ายโอนเทคโนโลยีการผลิตวัคซีนจากบริษัทแอสตราเซเนกามายังบริษัทสยามไบโอไซเอนซ์จำกัด นายธนาธรกล่าวภายหลังให้ปากคำนานกว่าสองชั่วโมง เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจได้แจ้งสองข้อหาตามกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสองและพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์ แม้ตนเองจะยืนยันความบริสุทธิ์ใจในการวิพากษ์วิจารณ์แสดงความคิดเห็นเพื่อหวังให้ประชาชนเข้าถึงวัคซีนได้รวดเร็วขึ้นซึ่งจะนำไปสู่การเปิดประเทศเร็วขึ้นเพื่อผู้ประกอบการจะได้กลับมาทำการค้าอีกครั้ง โดยหลังจากไลฟ์สดรัฐบาลได้ปรับเปลี่ยนการจัดซื้อวัคซีนทำให้ประชาชนสามารถเข้าถึงวัคซีนได้รวดเร็วกว่าเดิม นายธนาธรกล่าวอีกว่าสถานการณ์ วัคซีนโควิดในประเทศไทยขณะนี้ แบ่งเป็นเรื่องกระบวนการจัดซื้อจัดจ้างจัดหาและเรื่องการฉีดโดยปัจจุบันมีวัคซีนค้างสต็อกกว่าหนึ่งล้านโดสที่ยังไม่ฉีดหลังจากฉีดไป หนึ่งจุดแสนเข็มจนถึงเวลานี้ตกวันละ ห้าพัน โดสแสดงว่าไม่มีประสิทธิภาพในการฉีด ถ้าจะให้หมดหนึ่งล้านโดสเนี่ยต้องใช้เวลาสองร้อยวัน ผมมีเจตนาดีต่อสังคมสิ่งที่พูดไว้เมื่อสองเดือนก่อนเป็นจริงตอนนี้หากไปพึ่งบริษัทใดบริษัทหนึ่งมากเกินไปอาจจะเสี่ยงต่อ อาจจะมีความเสี่ยงต่อสังคม เขาไปมอบตัวครับ มาตราหนึ่งหนึ่งสอง เราก็รู้กันอยู่ ใครที่โดนมาตรานี้ถ้าส่งศาล ขอประกันตัวไม่มีใครได้ประกันตัว ศาลกลัวหนี ศาลกลัวหนีครับ ก็ต้องขังไว้จนกว่าคดีจะเสร็จ นี่ก็คือธนาธรหลงเข้าไปในวังวนนี้แล้ว น่าเป็นห่วง น่าเป็นห่วง ที่ผมเอามาพูดวันนี้ก็คือเป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วง และก็เป็นเรื่องที่น่ากังวล ฟังเรื่องนี้แล้วก็ตกใจ ไว้ใจใครอะไรไม่ได้เพราะรัฐบาลนี้ไม่ใช่ประชาธิปไตยร้อยเปอร์เซ็นต์ ประยุทธ์ยังเป็น รัฐาธิปัตย์อยู่เบื้องหลังที่มีเงาทะมึน ผมยังเชื่อว่าประยุทธ์ยังเป็นรัฐาธิปัตย์ที่สามารถสั่งการได้ถึงแม้จะเป็นมีรัฐธรรมนูญปีหกสิบแล้วก็ตาม ทุกเรื่องที่เกี่ยวกับคุณประยุทธ์ เพียงไปหมดครับ ไม่มีเหลือ อยู่มาเจ็ดปีนี่รากงอกแล้ว ควบคุมสถานการณ์ได้หมดเจ้าหน้าที่ข้าราชการทั้งนี้อยู่ในระเบียบวินัยหมดที่จะนำพา ระบอบประชาธิปไตยของประยุทธ์เนี่ย ที่เขาเรียกว่าระบอบประยุทธ์เนี่ย จะเป็นระบอบยี่สิบห้าสตังค์ระบอบสลึงเดียวอย่างที่ผมว่า เขาจะไม่ยอมเปลี่ยนแปลงระบบนี้ ผมจะบอกให้ฟัง ประธานาธิบดีโจไบเดนเมื่อวานนี้ เขาได้เชิญประเทศต่างๆสี่สิบประเทศไปประชุมร่วมกัน ประเทศที่เขาเชิญเป็นประเทศประชาธิปไตยครับ ผู้คนก็งงงวยกันยกใหญ่ว่าเฮ้ยทำไมไม่มีประเทศไทยไปอ่ะเขาไม่เชิญครับ สี่สิบ ประเทศที่เป็นประเทศประชาธิปไตยที่โจไบเดนประธานาธิบดีสหรัฐเชิญ มีหลายประเทศแต่ไม่มีประเทศไทยไปร่วมประชุมครับ เขาอาจจะมองว่าเราไม่ใช่ประชาธิปไตยเขาเลยไม่เชิญ และเรากำลังมีเรื่องเข้าไปสู่สภา คองเกรส เราก็มีเรื่องกำลังมีเรื่องไปสู่ สหภาพยุโรป ที่มีประชาชนเด็กๆหรือคณะราษฎรฟ้องร้องไปเรื่องสิทธิมนุษยชน อาจจะเป็นได้ นี่สันนิษฐานอย่างนี้ในประษาของสื่อ เราก็คิดว่ามันจะเป็นอย่างนี้ ผมอ่านข่าวแล้วผมก็ตกใจว่าเฮ้ยทำไมเขาไม่เชิญวะ ไหนว่าเราเป็นประชาธิปไตย ประยุทธ์บอกเฮ้ยผมมาตามระบอบระบอบประชาธิปไตยประชาชนเลือกมาอย่างนั้นอย่างนี้อย่างงู้นอย่างนี้ แล้วทำไมเขาไม่เชิญล่ะ เขาเชิญประเทศประชาธิปไตยทั้งหมดนะครับสี่สิบประเทศ แต่ยกเว้นประเทศไทย ฟังสมัย ให้ชัดแจ้งครับ ให้ชัดแจ้ง นี่คือเรื่องที่มาเล่าให้ฟังในเช้าวันนี้ ก็ต้องตามดูกันต่อไป ต้องตามดูกันต่อไป เพราะเวลานี้คนไทยมันแบ่งเป็นสองฝั่ง ฝั่งที่นิยมเผด็จการกับฝั่งที่นิยมประชาธิปไตย มันกลายเหมือนในอดีต ที่นักศึกษาต้องเข้าป่า ไปจับปืนสู้กับเจ้าหน้าที่รัฐ เวลานี้มันกำลังย้อนอดีตกลับมาอีกหรือเปล่า น่าตกใจมากมันย้อนอดีตกลับมาหรือเปล่า จนทำให้คนที่ออกมาเรียกร้องประชาธิปไตยนี่อยู่ไม่ได้ อยู่ได้เฉพาะคนที่ เรียกร้องเผด็จการ คนที่ยืนเคียงข้างเผด็จการอยู่ได้แต่คนที่เห็นต่างกับเผด็จการ ก็ต้องหนี อาจจะต้องเข้าป่ามันไม่มีป่าแล้วหรือหนีไปอยู่ต่างประเทศที่ไหนที่ไหน เพราะถ้าอยู่ก็โดนกำจัดหมด กำจัดหมดโดนจับเขาก็ไม่ให้ประกัน นี่คือเรื่องที่เกิดขึ้นในบ้านเรา แล้วก็อ้างว่านี่คือกฎหมายต้องว่าตามกฎหมายไทยต่างประเทศไม่เกี่ยวอย่าเข้ามาแทรกแซง ก็ใช่ครับ ก็ใช่แต่ต่างประเทศเนี่ย เขาไม่ได้มาแทรกแซงแต่เขามีกฎหมายของเขา เขามีกฎหมายของเขา นะในการที่จะดำเนินการกับประเทศที่ คุกคามสิทธิเสรีภาพของพี่น้องประชาชน ไม่ว่าจะประเทศไหนก็แล้วแต่ คุณจะต้องเจอแน่นอน จะต้องเจอแน่นอนกฎหมายแมกนิตกี้เนี่ย ต้องเจอแน่นอน โจไบเดนเข้ารับตำแหน่งเนี่ยเขาประกาศชัดเจนว่าสหรัฐจะยืนหยัดเพื่อประชาธิปไตย ไม่ว่าที่ใดก็ตามที่ตกอยู่ภายใต้การโจมตีเห็นไหมล่ะครับ เขายืนหยัดเพื่อประชาธิปไตย โจไบเดนประกาศเมื่อวันที่สองกุมภาพันธ์บอกว่าส่งเสริมการปกครองระบอบประชาธิปไตย และที่สำคัญใจความนี้ ต่อต้านการสืบทอดอำนาจเผด็จการ นี่คือคำพูดที่ชัดเจนของโจไบเดน ประยุทธ์สืบทอดอำนาจเผด็จการใช่หรือไม่ ตอบผมหน่อยก็แล้วกัน ตอบผมหน่อยก็แล้วกัน ผมไม่ได้รังเกียจรังงอนท่าน แต่ต้องการจะให้บ้านเราเป็นประชาธิปไตยสากลครับท่าน เป็นประชาธิปไตยสากล เราจะได้คบกับทุกประเทศเขา จะได้คบกับทุกประเทศเขาแค่นี้เองความประสงค์แค่นี้ ไม่ต้องการที่จะทำลายชาติบ้านเมืองไม่ต้องการจะโจมตีสถาบันไม่คิดเพราะรายการนี้ประกาศแล้วว่าเราเทิดทูนชาติศาสนาและองค์พระมหากษัตริย์ แต่สิ่งที่เรารังเกียจก็คือ ระบบเผด็จการเท่านั้นเองอยากเป็นประชาธิปไตยครับ ผมบอกตรงๆนะครับว่าผมไม่มีความมั่นใจเลยเกี่ยวกับขบวนการยุติธรรมในบ้านเราที่จะให้ความยุติธรรมกับคุณธนาธร มัน double standard ครับ มัน double standard เหมือนหลายคนที่ไม่รับการประกันตัวลูกๆหลานๆเยอะแยะยังติดคุกอยู่ จานิวไปแล้วครับ ตอนนี้อยู่ในสหรัฐอเมริกาแล้ว และจะมีใครอีกหลายคนที่ เดินทางออกนอกประเทศคืออยู่ก็โดนขังลืม เขาคิดอย่างนี้ กรณีคุณธนาธรเหมือนกัน มีการวางแผนกันไว้เป็นขั้นเป็นตอน แล้วคอยดูก็แล้วกัน ผมเนี่ยบอกตรงๆว่าผมเป็นห่วงคุณธนาธรรักกันชอบกันก็เตือนกันไว้ว่า จะสู้แบบไหน จะอยู่สู้ข้างนอกมีโอกาสสู้ข้างนอกไหม ไม่มีโอกาสที่จะสู้ข้างนอกต่อไปครับ เพราะมัน double standard ดาดเรื่องของกฎหมาย อย่างวันนี้นะครับข่าวในหน้าสื่อมวลชน ตั้งแต่เมื่อวานแล้วตั้งแต่เมื่อวานแล้วธนาธรพบตำรวจคดีหนึ่งหนึ่งสองเกี่ยวกับเรื่องไร้วัคซีน นะไลฟ์สดนะครับ แล้วก็ออกมายืนยันว่าสิ่งที่พูดเป็นความจริงปฏิเสธข้อหา ได้ปล่อยตัวดีเดย์หนึ่งเมษาฉีดให้ทั่วประเทศนายกจี้ตลาดเข้มโควิดป่วยใหม่อีกสี่สิบแปด อยู่ในสามจังหวัด นี่ข่าวสด นะครบทุกรสสดทุกเรื่อง ไทยรัฐว่าอย่างนี้ครับไทยรัฐพฤหัสวันที่หนึ่งเมษาคือวันนี้ บอกว่า เปิดตัวนางสงกรานต์หกสี่ นะรากสดเทวีภักษาหารโลหิตครับ กินเลือดนะ นางสงกรานต์ปีนี้กินเลือดครับ พระหัตถ์ทรงตรีศูลธนูใสเสด็จไสยญาติบนวราหะ ปฏิทินหลวงเผยน้ำมากพืชเสียหายประชาชนร้อนใจ ย้ำย้ำชัดเลยห้ามสาดและปะแป้ง เดือนนี้เข้าเดือนสงกรานต์ครับ ก็ เรื่องของนางสงกรานต์นี่บริโภคบริโภคเลือดครับ ฉะนั้นสิ่งที่ไม่มั่นใจก็อย่างที่กราบเรียนกับท่านทั้งหลาย ก็คือเรื่องของ Double standard เรื่องของกฎหมาย คนเขาไม่มั่นใจในกฎหมาย ไม่ใช่เขาไม่อยากสู้ ทุกคนอยากสู้แต่ สู้เพื่อระบอบประชาธิปไตย เมื่อสู้เพื่อระบอบประชาธิปไตย ก็คงจะให้โอกาสเขาสู้เขาไม่ได้มีอาวุธอาวาอะไรทั้งหลาย คุณธนาธรก็มีความหวังดีต่อประเทศชาติ ผมจำ ผมจำอะไรอยู่อันหนึ่ง รู้สึกจะเป็น กรุ๊ปไลน์ทางกฎหมายของ ท่านตุลาการรัฐธรรมนูญครับท่านทวีเกียรติมีนกนิษฐ์ ได้ให้ความเห็นไว้ในกรุ๊ปไลน์กฎหมาย เกี่ยวกับการเรื่องสั่งไม่ฟ้องคดีในวรยุทธ์อยู่วิทยาหรือบอสทายาทกระทิงแดง เครื่องดื่มเครื่องดื่มชูชูกำลัง คดีขับรถ ชนตำรวจเสียชีวิต ข้อหาขับรถชนคนตาย ก็เป็นเรื่องคอมมอนนะครับ ที่ทุกคนรู้และก็เข้าใจกันทุกชนชั้นทั่วประเทศ ท่านทวีเกียรติ <coughs> ให้ความเห็นว่าอย่างนี้ ให้ความเห็นว่าอย่างนี้ บอกว่าการที่จำเลยไม่ถูกสั่งฟ้องเพราะสถานะทางเศรษฐกิจและสังคมอย่างกรณีนี้ เป็นเรื่องที่ไม่เคยเกิดและไม่มีใครเข้าใจได้เลย แทนที่จะช่วยโดยทำสำนวนว่าประมาทร่วม และช่วยเหลือครอบครัวผู้ตายอย่างดีแล้วปล่อยให้ศาล ถูกศาลตัดสินจำคุกแต่ให้รอลงอาญาก็แล้วแต่ ท่านทวีเกียรติมีนกนิษฐ์บอกว่า ดังนั้นอัยการที่ไม่สั่งฟ้องและตำรวจที่ไม่แย้ง ซึ่งทั้งคู่เป็นองค์กรหลักในกระบวนการยุติธรรมที่เปราะบางอยู่แล้ว ก็ยิ่งกลายเป็นความล้มเหลวและหมดหวังที่จะพึ่งได้อีกจากคนทั้งประเทศที่รับรู้และเข้าใจเรื่องง่ายๆ หมดทุกคน และจะทำให้ระบบยุติธรรมหมดความหมาย ไม่มีความสำคัญอีกต่อไป ท่านทวีเกียรติมีนกนิษฐ์บอกว่าถ้ามอง ถ้ามองให้ดี จะเห็นว่าเศรษฐกิจก็ล้มเหลว โควิดก็คุกคาม สังคมก็แตกแยก คนเบื่อและเกลียดรัฐบาลมากขึ้น การเมืองก็แย่งผลประโยชน์และคนรู้สึกว่ามีแต่นักการเมืองน้ำเน่าที่แก่งแย่ง หน้าไม่อาย และกอบโกยคอร์รัปชันไม่ต่างจากยุคก่อนๆอย่างเดียวที่รัฐบาลใช้เป็นหลักพิงประคองตัวได้ก็คือ law and order บัดนี้คนส่วนใหญ่เห็นว่ากฎหมายมันไม่ศักดิ์สิทธิ์และไม่น่าเคารพเชื่อฟังอีกแล้ว เรื่องนี้จึงไม่ใช่เรื่องประชาชนทุกภาคส่วนรุมกันด่าตำรวจหรืออัยการ แล้วพอผ่านไปสองอาทิตย์ พอเรื่องมันซาก็จบ แต่เป็นจุดเริ่มต้นของการพังทลายของรัฐบาลซึ่งจะเร็วมากขึ้น กระทิงแดงเขาจ่ายทำบุญไปสามร้อยล้านตอนโควิดนะครับ ก็เงียบ ก็ผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านเมืองก็ออกมาติติงก็เป็นเรื่องปกติ ปกติ เพราะว่าท่านก็มีหัวใจเป็นประชาธิปไตยหัวใจที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความยุติธรรม ความซื่อสัตย์ ของท่านทวีเกียรติ ผมก็ให้เกียรติท่านนะครับเป็นเรื่องเก่าแล้วที่ท่านเอามาพูดเรื่องนี้แต่ผมเอามาออกมาอ้างอิงได้ มาพูดได้มาบอกได้ เพราะเป็นเรื่องที่มันเกี่ยวพันกัน จะเห็นได้ว่า จะเห็นได้ว่าหลายเรื่อง ที่ประยุทธ์ทำไว้เนี่ย มันเป็นเรื่องที่ใครก็ไม่เห็นด้วย แม้กระทั่ง คุณณัฐวุฒินะครับเต้น เต้นวัฒนุชเอ่อณัฐวุฒิ เมื่อวานซืนนี้ก็ออกมาลั่นเลยครับ พร้อมจะยืนอยู่ข้างนักศึกษาที่จะต่อสู้ ณัฐวุฒิประกาศลั่นครับ หลังจากได้รับคืนอิสรภาพ ประกาศจะจะสืบสานเจตนารมณ์เสื้อแดง แล้วก็แล้วก็ มีการเผยบทสนทนาของเพนกวินในคุก ม็อบบ้านทะลุฟ้าต้องปรบมือให้ครับมาอีกแล้วครับ คือมันไม่สงบเพราะว่าอะไรล่ะครับต้นเหตุมันอยู่ที่ระบอบประชาธิปไตย เมื่อเรากีดกันระบอบประชาธิปไตยไม่ให้ประชาชนเข้าถึง ไม่ให้ประชาชนเป็นเจ้าของประชาธิปไตย ประชาธิปไตยโดยประชาชนเพื่อประชาชนของประชาชน แต่เวลานี้อำนาจมันเป็นอำนาจคณาธิปไตย มันเป็นอำนาจของบุคคลกลุ่มหนึ่ง เหยียบย่ำขี่คอพี่น้องประชาชนทั้งประเทศ ประชาชนไม่ได้อยู่หัวใจของผู้บริหาร ท่านไม่ได้นั่งอยู่ในหัวใจผู้บริหาร บ้านเมืองมันจะไม่สงบเหมือนผมพูดวันเนี้ย ผมพูดวันเนี้ยและพูดไว้เมื่อวานเนี้ย มันจะเป็นพม่าโมเดลได้ไหมมันเป็นได้แต่ผมไม่อยากให้เป็น ทุกคนไม่อยากให้มีกรณีแบบพม่า เพราะบ้านแตกสลายขาดอพยพกันเข้ามา มากมายก่ายกองทางไทยก็ผลักดันไปให้ไอ้มินอ่องมันยิงต่อ รับเข้ามาเถอะครับ ภายใต้ร่มพระบรมโพธิสมภารตั้งแต่สมัยรัชกาลที่เก้า พระองค์มี พระ เรียกว่าพระเมตตา ต่อพระสกนิกรและพี่น้องชาวโลก มีการตั้ง ค่ายอพยพ นี่เป็นความพระเมตตาของพระองค์รัชกาลที่เก้า เข้ามาเถอะครับหนีร้อนมาพึ่งเย็นคนไทยไม่ว่า ผมไม่ว่าครับมาเถอะครับ มันไล่ยิงยังกับหมูกับหมาพอเข้ามาก็ถูกผลักดันให้ออกไปออกไปก็ไปถูกยิงที่ในเขตพม่าอีกในเขตกะเหรี่ยง นี่คือเป็นเรื่องที่ผมก็คิดมาก ผมพูดวันนี้เราไม่เห็นแก่ตัวครับพี่น้องทั้งหลาย เราต้องช่วยเพื่อนมนุษยชาติด้วยกัน ประยุทธ์มีหัวใจเรื่องนี้ไหม ผู้สื่อข่าวไปถามโกรธ มึนตึงบอกยังไม่ถึงเวลาต้องพูดเป็นเรื่องของฝ่ายความมั่นคงใช่ แต่ถ้าพี่น้องประชาชนชักธงเชียร์แน่นอนครับ เข้ามาเขาหนีร้อนมาพึ่งเย็นเหมือนกับเราต่อไปถ้าเราเป็นแบบพม่า เราก็ต้องอพยพไปอยู่กัมพูชาไปอยู่เวียดนามหรือไปอยู่มาเลเซีย ก็ต้องเพ่นออกไปครับ ถ้าบ้านเรามันเป็นเผด็จการเต็มรูปแบบเหมือนกับพม่าถ้าประยุทธ์สวมวิญญาณเอมินอ่องขึ้นมาเมื่อไหร่นี่ตัวใครตัวมันครับเวลานี้นักกิจกรรมก็เริ่มลี้ภัยกันไปหลายคนแล้ว เพราะอยู่ไม่ได้อยู่ก็ติดคุก ติดคุกคุณอยู่ในคุกคุณไปสู้อะไร ผมถามคุณธนาธรคุณไปสู้อะไรคุณอยู่ในคุกอะถ้าเขาไม่ให้คุณประกัน คุณก็สู้คดีกันไปไม่รู้กี่ปีจบคุณก็นั่งอยู่ในคุก แทนที่ออกจะมาทำประโยชน์ได้ถามว่าเขากล้าไหม เขากล้าไหมลองคิดสิ พี่น้องประชาชนทั้งหลายที่ฟังผมลองคิดสิว่าเขากล้าไหม ก็นักศึกษาเด็กๆเขายังกล้าและทำไมธนาธรเป็นใคร Who are you เขาคุณเป็นใครล่ะทำไมเขาไม่กล้าเพราะเขามองว่าคุณทำผิดมาตราหนึ่งหนึ่งสองนี่คือเขามองแต่ธนาธรมองบอกสบายๆผมไม่ได้ทำผิด ผมไม่ได้ทำผิดผมยืนยันในสิ่งที่พูดว่ามันเป็นความจริงนั่นก็คือเรื่องคุณธนาธร แต่เป็นเรื่อง <coughs> แต่เป็นเรื่องของทางราชการผู้กล่าวหา เขาก็หาสารพัดเรื่องมานำสืบมาอะไรมากว่าจะรู้ความจริงกว่าจะยกฟ้องนู่นแหละครับกี่ปีครับ ฉะนั้นวันนี้ก็พูดด้วยความเป็นห่วงเอกธนาธร คนที่เป็นที่รักของทุกคน นะและของผมด้วย มีความผูกพันกันก็ต้อง ห่วงใยกันธรรมดาในฐานะคุณธนาธรก็เป็นคนดีในสายตาผม ในสายตาผม นะฉะนั้นแผนการจับธนาธรยัดคุกเนี่ยมันจะดำเนินการเรื่อยไปให้ท่านได้เห็น แผนการต่างๆซึ่งมันก็เป็นแผนการตื้นๆเป็นไปตามกฎหมายนั่นแหละ นะไปพบตำรวจนะ ตำรวจก็ยังไม่คุมตัวอ้าวเอาหลักฐานมาเดือนหน้าเดือนพฤษภาใช่ไหมก็มาว่ากันมาว่ากันก็เสร็จแล้ว แจ้งข้อกล่าวหาแล้วนะครับ เสร็จแล้วก็อาจจะปล่อยตัวไปแล้วส่งอัยการอัยการก็ส่งศาลก็แบบกับเพนกวินรุ้ง หรืออานนท์ก็ไปติดกึกที่ศาล ศาลอาจจะไม่ไม่ให้ประกันเพราะธนาธรกลัวที่หนีเพราะเป็นคนมีสตางค์กลัวหนีอยากให้คดีจบก็ขังไว้ก่อน เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราเป็นห่วง เราเป็นห่วงอย่าประมาทครับคุณธนาธรเอกธนาธรที่รักอย่าประมาท พี่เตือนด้วยความหวังดีน้อง ไหนๆเราก็ คบหาสมาคมกันมารู้จักรู้จีกันมาทำงานร่วมกันมาแล้วด้วยความเป็นห่วงจากหัวใจที่แท้จริงของพี่ ที่ชื่อบุญรวี ห่วงจริงๆครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านครับที่ติดตามชมรายการข่าวทะลุไมค์วันนี้ และก็ ติดตามช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ และก็กดติดตาม นะขอบพระคุณมากนะครับบ๊ายบายก็ไปชม บุญรวีตีข่าวแต่รายการตอนเช้าเนี่ยบางคนรอกันตั้งแต่ตีห้าครึ่งก็อ่ะว่ากันไปว่ากันไปก็คุยกันเต็มๆวันนี้ไม่คุยเรื่องวิชาการอะไรแล้วครับเอากันอย่างนี้ก็สองวันเอาทีสามวันเอาทีไม่เป็นไรนะอยากจะคุยเรื่องวิชาการอยากจะคุยเรื่องวิชาการบ้างก็สลับกันไปให้รายการนี้มันผ่อนคลายไปบ้างนะเอาความจริงมาพูดกันเอาละครับกราบขอบพระคุณนะครับลาไปก่อนแล้วก็พบกันใหม่จากกระผมบุญรวียมจินดาสวัสดีครับ